ทุกคนคือผมอ่ะมีเรื่องที่แบบว่า โคตรจะเสียใจแหละทุกคนก็คือแบบมันก็รู้สึก เพลียๆพอเห็นเหตุการณ์นี้นะทุกคน ก็คืออาจจะมีบางคนนะที่ดูทันนะก็คือเป็นคลิปของผมนะที่ผมทดลองวิทยาศาสตร์นะทุกคนซึ่งในคลิปนั้นอ่ะ มันจะเป็นคลิปที่แบบว่าผมอ่ะทดลองวิทยาศาสตร์นะก็คือ เอาเป็นนั่นอ่ะเป็นแก๊ส เอาเป็นแก๊สบิวเทนอ่ะทุกคนมาใส่ไว้ที่มือใช่ไหม แล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะผมก็จะแบบจุดไฟใช่ไหมมันจะเป็นฟองสบู่อ่ะแล้วก็เป็นแก๊สที่มือนะ ซึ่งก็คือเมื่อเราจุดไฟอ่ะมันจะเป็นเพลิงใช่ไหมทุกคนซึ่งผมก็คือตั้งใจทำคลิปนี้มากนะก็คือมีการเซตกล้องเตรียมอุปกรณ์ไปซื้ออุปกรณ์มาก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนแล้วก็ทำคลิปเป็นคลิปทดลองอะไรเงี้ยนะ ก็ คลิปก็ออกมาดีนะทุกคนก็ออกมาดีเลยแหละแล้วก็มีการแต่งตัวเป็นนินจาของ แสงอุตสาอะไรแบบนี้ด้วยนะทุกคนแบบคาถาเพลิงอะไรอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งก็นั่นแหละทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีผมตัดต่อคลิปตัดต่อปกก็คือทุกอย่างออกมาดีหมดเลยนะซึ่งปกเนี่ยก็คือออกมาดีนะออกมาสวยมากแล้วก็คลิปก็คือโดยรวมก็คือออกมาดีข้อมูลแน่นมีการแจ้งเตือนเรียบร้อยนะทุกคนซึ่งในคลิปอ่ะที่ผมคิดว่าคลิปนี้มันลงได้นะก็เพราะว่าผมอ่ะค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้บอกกันว่าผมอ่ะอธิบายหลักการทุกอย่างแล้วก็มีการเตือนไว้อย่างชัดเจนนะว่าคลิปนี้อ่ะ ควรมีผู้ปกครองควรมีผู้เชี่ยวชาญควรมีผู้ที่ชำนาญการ อยู่ด้านในอะไรแบบนั้นนะผมก็คือมีการเตือนแบบ ข้อควรระวังอะไรทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะบอกว่าผมเองอ่ะตอนทดลองก็คือ มีการป้องกันอะไรมีอุปกรณ์ safety อะไรทุกอย่างเรียบร้อยผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะผ่านนะแต่ว่า พอลงไปปุ๊บอะ ลงได้ประมาณ40นาทีนะทุกคนลงไปโอเคก็เริ่มมีคนดูมีคนเข้ามากดไลค์ หลังจากนั้นนะทุกคนสิ่งที่ผมแบบ ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิดขึ้นนะทุกคนก็คือคลิปนั้นอ่ะ จู่ๆมันก็มีแจ้งเตือนนะ จาก YouTube ผมก็แบบเอ้ย แบบใจคอไม่ดีแล้วอ่ะเอ้ยปกติ YouTube มันจะไม่ค่อยมีแจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะถ้าจะมีก็จะมีแบบแจ้งเตือนประจำสัปดาห์นะแบบว่าเอ้ยวันนี้แบบ จะมีการแจ้งเตือนนะว่าผู้ตามเราขึ้นมากี่คนในแบบนี้จะมีการแจ้งเตือนแต่ว่ารอบนี้ มันเพิ่งมีแจ้งเตือนมาไม่นานนี่เองแล้วก็บอกว่าผมเพิ่งลงคลิป ทดลองวิทยาศาสตร์นี้ไปด้วยผมก็เริ่มใจคอไม่ดีเปิดออกไปปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะคำเตือนเรื่องการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนเนื้อหาจุดไฟด้วยมือนี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของคุณถูกนำออกก็ประมาณนี้คนก็ถูกนำออกซึ่งพอกดเข้าปุ๊บนะก็อย่างที่เห็นเลยทุกคน ก็ชื่อคลิปจุดไฟด้วยมือเปล่านี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่ว่ามันคือวิทยาศาสตร์ก็ระดับการแชร์ถูกนำออกการสร้างรายได้ก็คือไม่มีแน่นอนคลิปแบบนี้นะโดนลบไปแล้วพอผมเข้าปุ๊บผมก็อ่านรายละเอียดนะความปลอดภัยของเด็ก YouTube ไม่อนุญาตให้แสดงเนื้อหาที่มีผู้เยาว์ทำกิจกรรมอันตรายซึ่งมีความเสี่ยง ต่อการบาดเจ็บทางร่างกายโดยกิจกรรมที่เป็นภัยอาจรวมถึงการสูบยาสูบหรือกัญชาการดื่มแอลกอฮอล์การแสดงผาดโผนที่เป็นอันตรายหรือการใช้ พลุในทางที่ผิดเราอาจจะให้การยกเว้น อย่างจำกัดแก่เนื้อหาที่มีบริบทด้านการศึกษาสารคดีวิทยาศาสตร์หรือศิลปะ แต่ว่าผมก็คือ แล้วผมเห็นแบบนี้ก็คือผมคิดว่า ไม่พยายามอะไรดีกว่าผมลบคลิปก็จบๆนะลบคลิปไปเลยดีกว่ามันจะได้ ไม่มีปัญหามากนะผมขี้เกียจคือเอาไงผมไม่อยากจะ ไปยื่นอุทธรณ์อะไรแบบนี้นะแบบยื่นแบบว่าเอ้ยคลิปผมทำเพื่อการศึกษาอะไรอย่างงี้นะต้องไปทำคลิปอธิบายอะไรแบบนี้อ่ะซึ่งผมก็ไม่อยากจะทำอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็หลายขั้นตอนด้วยในการส่งบวกกับว่าผมไม่อยากลุ้นอะไรละผมรู้สึกว่าการที่ผมไปลุ้นกับอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของผมเนี่ย โคตรเสียเวลาโคตรลำบากแล้วก็มันโคตรหนักใจในแต่ละวันเลยผมก็เลยคิดว่า ลบคลิปจบๆไม่ต้องรออะไรละไปทำคลิปใหม่เลย ไปทำคลิปใหม่โดยที่ผมจะโอเคลดความเสี่ยงออกมาหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ พยายามจะให้มีผู้ใหญ่อยู่ในคลิปหรือไม่ก็มีซึ่งก็นั่นแหละผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาก็บอกไว้นะว่า แสดงเนื้อหาที่มีผู้เยาว์ทำกิจกรรมก็คือแบบผู้เยาว์อ่ะซึ่งในคลิปอ่ะก็มีแค่ผมนะที่ยืนอธิบายหลักการว่าเอ้ยไฟแบบนี้มันจะทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ แก๊สพวกนี้อ่ะเป็นแก๊สอย่างนี้มีส่วนผสมของเคมีอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งโอเค ในคลิปมันก็มีแค่ผมก็โอเคถ้าผมทำมันก็คงไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าผมก็อายุแค่15ผมอายุแค่15แล้วก็ จะไปยื่นอุทธรณ์มันคงไม่ได้อะเพราะเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่ามีผู้เยาว์ทำกิจกรรมก็คือผมยังไม่บรรลุอ่ะยังไม่18อ่ะก็เลยคิดว่า กูยอมไปดีกว่าวะ ไปทำคลิปใหม่ทำคลิปทดลองใหม่ที่แบบว่ามัน ไม่ใช่ไฟอะไรแบบนี้ละซึ่งก็นั่นแหละมันก็รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยนะแบบ ผมอุตส่าห์ไปหาของมาไปทำการทดลองไป ศึกษาข้อมูลมาเป็นวันๆเลยกว่าผมจะได้คลิปนี้มานะแล้วก็มีการแบบ วางแผนอะไรทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอทำก็คือแบบมาโดนลบแบบนี้มันก็รู้สึกเสียความรู้สึกอะนะแต่ว่ามันก็ทำไงได้อะผมก็ไม่ได้ศึกษากฎมาดีด้วยก็นี่ก็จะเป็นความผิดส่วนหนึ่งของผมด้วยที่ผมแบบไม่ได้ศึกษาอะไรมาดีพอนะเนี่ยวิดีโอถูกนำออกระบบนำวิดีโอนี้ออกจาก YouTube แล้วมีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ยังเห็นก็คือผมเห็นอย่างนี้แล้ว ไม่ดูแล้วผมลบไปทิ้งเลยดีกว่าไม่อยากดูโอ้โหดูแล้วเจ็บใจนะซึ่งนั่นแหละรายได้ก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าคลิปเราไม่ได้ลงนะคลิปเราโดนลบไปแล้วก็เลยไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้แต่ว่าก็คือผมเองอะรู้สึก ก็เสียใจอะ อุตส่าห์ทำคลิปทดลองมาอย่างดีนะแต่ว่ามาโดนลบอะไรแบบนี้นะก็ด้วยความที่ผมเป็นผู้เยาว์ด้วยแหละอายุยังแค่15แล้วก็มาทำคลิปทดลองเกี่ยวกับ การทดลองไฟแบบนี้ก็คงไม่แปลกนะที่ YouTube ก็จะลบนะเพราะว่าหามีคนวัยผมเนี่ยมาลอกเลียนแบบอะไรก็คงไม่ดีด้วยซึ่ง มันเสียใจอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคลิปใหม่เราอาจจะมีอะไรการทดลองอะไรที่มันแบบดูดีกว่านี้นะเช่นแบบการอยู่ในน้ำแข็งแบบ คนหนึ่งคนอยู่ในน้ำแข็งได้นานขนาดไหนแบบนี้นะในอุณหภูมิติดลบเราสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็คือมีอีกคลิปนึงที่ผมคิดว่าวางแผนจะทำไว้อยู่นะก็คือเป็นคลิป ขับรถวิบากนะทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นสนามมอเตอร์ครอสเก่านะทุกคนซึ่งผมก็อยากจะไปทำคลิปที่นั่นมากแบบ ทำคลิปขับมอเตอร์ครอสแล้วก็เหินไปมาอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมโดนแบบละเมิดอันนี้ไปอ่ะผมแบบกูจะทำดีไหมวะถ้าทำแล้วเวลาที่กูเสียไปเนี่ย มันจะคุ้มไหมแบบว่าการขับรถเหินไปมาเนี่ยมันก็คือเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ อันตรายอยู่แล้วบอกกับว่ามันเป็นกิจกรรมผาดโผนอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็มันก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าไม่อนุญาตให้ทำคลิปที่แบบมีผู้เยาว์ทำกิจกรรมผาดโผนอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้หรือว่าผมจะแบบ ใส่หมวกกันน็อกดีวะใส่หมวกกันน็อกอย่างเดียวอ่ะแล้วก็แบบไม่เห็นหน้าแบบนี้ก็คงจะดีนะ แต่ว่าผมก็ต้องลองไปศึกษาเพิ่มนะซึ่ง พี่ๆคนไหนหรือว่าใครที่แบบว่า มีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะใครที่แบบว่ามีความรู้เรื่องนี้มากๆเนี่ยแบบเรื่องของการละเมิดนโยบายอะไรพวกเนี้ยใครมีความรู้มากก็สามารถบอกผมได้นะ ใครที่แบบว่าเคยมีประสบการณ์แล้วก็รู้เทคนิคการทำคลิปแบบนี้ได้นะก็สามารถบอกผมได้นะผมก็ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมมาเยอะนะแต่ว่าไม่เคยทำคลิป แนวการทดลองที่มันดูแบบ แปลกๆแบบนี้มาก่อนนะแล้วก็พวกคลิปผาดโผนอะไรพวกนี้ก็คิดว่าอยากจะทำแต่ว่าเจองี้ไปทำดีไหมว่าไม่รู้ดิแต่ก็ยังดีนะที่ผมโดนไอ้นี่ครั้งแรกอะถ้าผมโดนครั้งที่ 2-3 เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์แบบช่องบินได้นะ ก็โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ไปนะคลิปต่อไปเราก็อาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ละแต่จริงๆอ่ะผมก็เคยโดนลบคลิปใหม่คลิปนึงนะคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ผมแบบรีวิวโรงเรียนนะทุกคนซึ่งก็โดนแบบมันโดนอะไรอ่ะมันโดนเกี่ยวกับการเปิดเผยตำแหน่งอะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคนมันเป็นการเปิดเผยสถานที่อะไรสักอย่างนะซึ่งก็อาจจะมีส่วนก็คือผมไปถ่ายป้ายหน้าโรงเรียนนะซึ่งป้ายหน้าโรงเรียนเนี่ยมันก็สามารถ search เจอได้อยู่ ทั่วไปอยู่แล้วมันก็เลยน่าโดนเนื้อหาแบบนี้นะซึ่งผมก็งงนะบางทีเนี่ยเนื้อหาที่ผมลงไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ เสียหายนะแล้วก็บอกกับว่าเนื้อหาที่ผมลงไปอ่ะมันก็ มีผลดีมันก็มีผลดีกับสังคมนะบางเนื้อหาเนี่ยแต่ว่าก็โดนลบ ซึ่งก็ไม่รู้เกิดจากอะไรผมเองก็สงสัยเหมือนกันใครที่มีความรู้ก็บอกผมได้นะผมเองก็ยังถือว่ามือใหม่ในด้านนี้นะเนี่ยทุกคนซึ่งเนี่ยสิ่งต่อไปที่ควรทำมันก็จะมีแนะนำนะทุกคน YouTube อ่ะก็คือเวลาเรามีปัญหาอะไรเขาก็จะแนะนำให้เราฟังนะสิ่งต่อไปที่ควรทำหากเลิกดำเนินการคุณสามารถยื่นอุทธรณ์หากคิดว่าเราเข้าใจผิดและสามารถเข้าร่วมการฝึกอบรม ที่ไม่บังคับเพื่อนำคำเตือนออกหลังผ่านไป90วันซึ่งผมเองก็คือเคยถูกปิดการสร้างรายได้มา90วันนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบทรมานมากนะทุกคนในช่วงที่ผมแบบ เรียนไปด้วยแล้วก็ต้องทำคลิปไปด้วยนะบอกกับว่าผมทำคลิปแล้วมันไม่ได้อะไรไงเพราะปกติผมทำคลิปผมจะได้รายได้บ้างใช่ไหมเล็กๆน้อยๆแต่ว่า พอมันไม่มีตังค์อ่ะผมก็ไม่รู้ทำไปทำไมผมก็เลยโอเคเลิกทำไป3เดือนแล้วก็ พอมันเปิดสร้างรายได้กลับได้ปุ๊บผมก็คือกลับไปทำใหม่นะซึ่งพอทำใหม่ก็โอเคช่องก็ดีอะไรพูดตามก็คือจาก 3,000 น่ะก็คือเด้งมา 7,000 นะซึ่งโอเคการยื่นอุทธรณ์แล้วก็การรอแบบ90วันอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากเพราะว่านั่นแหละมันผมค่อนข้างเป็นคนที่ชอบทำอะไรเป็นระบบก็คือถ้าอยากไปขั้นตอนต่อไปผมจะต้องทำขั้นตอนแรกให้เสร็จก่อนถ้าขั้นตอนแรกยังไม่เสร็จผมก็จะไม่มีทางไปขั้นตอนต่อไปเด็ดขาดเพราะว่า ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากอะนะคิดมากแล้วก็เป็นคนที่ชอบย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ มาเจออะไรแบบนี้มันทำให้ผมเครียดก็เลยตัดปัญหาในการลบคลิปไปเลยแล้วก็ ไปทำคลิปใหม่ที่มัน อาจจะแบบปลอดภัยจากการโดนละเมิดอะไรแบบนี้นะซึ่งก็โอเคถือว่า มันเป็นบทเรียนหนึ่งที่แบบโคตรสำคัญต่อผมเลยนะเพราะว่าอนาคตเนี่ย ช่องของผมนะคิดว่าน่าจะต้องมีการทดลองอะไรที่แบบว่ามันมากขึ้นนะทุกคนแบบ การทดลองที่แบบว่ามันเจ๋งๆนั่นแหละซึ่งโอเคอย่างน้อยผมก็โดนตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้ก็ยังดีนะซึ่งผมก็จะมีแนวทางในการหลบปัญหาด้านนี้แล้วก็เพิ่มเรื่องความปลอดภัยมาให้มากขึ้นซึ่งอย่างน้อยก็คือยังดีอะที่ผมโดนได้ตอนนี้นะผมก็คือจะมีประสบการณ์ในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะทุกคนซึ่งก็โอเคคลิปนี้ก็นั่นแหละ มันเป็นบทเรียนที่แบบว่าถือว่า ก็ใหญ่สำหรับผมอะซึ่งการโดนลบคลิปที่ผมแบบตั้งใจทำขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกแย่มากแต่ก็ช่างมันนะเราก็เริ่มต้นใหม่ได้โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครที่ชอบการแบบเล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะซึ่งโอเคการเล่าเรื่องเนี่ยเราก็เพิ่งได้มามีนะแล้วก็ ไหนๆก็คือมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็เลยมาฉวยโอกาสในการ เล่าเรื่องเลยนะซึ่งก็โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะก็รอดูได้เลยนะทุกคนซึ่งก็อาจจะเป็นคลิปเล่าเรื่องที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ของผมหรืออาจจะเป็นคลิปเล่นเกมแทนนะการทดลองเนี่ยอาจจะมีนานๆทีนะเพราะว่าผมน่าจะต้องไปศึกษาอะไรมากขึ้นนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย